สวัสดี FC ยามค่ำนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะก็อยู่กับพ่อมาต่อยนะคะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวอุ้ยไอ้นั่นนะมันไปนอนนะพ่อนะมันทำมันล้มแล้วนะ พูน
เออ ออกมาเม ไอ้รอน
นอนเซย ล้ม ก็เก็บลำมันนะคะพันมัน ใส่กระสอบนะเพื่อที่จะ เอาไว้ให้มันร้อนอบอ้าวให้มันปุ่งตาพี่น้อง ให้มันแทงตาออกเนาะ ก็แช่นะน้ำยา เร่งรากนะ วิตามิน
แช่วิตามิน
ส่วนที่เราปลูกวันนี้นะคะ ก็จะ มอบให้ยายนะคะ ยายน้องมาต่อยเนาะ
ตรงนี้ด้วย
ดูแลรักษาเอา ใส่อีกบ่ มันเหมือดได้
มันบัดก็ซื้อ10 บาทนี่นะ
เก็บพริกเด้อไว้เชื่อแกงเด้อ
ที่เดี๋ยวคน
แถวนั้นละ เบื่อกัน ก็ทำงาน ให้เด็กๆเก็บพริกให้ นะเดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวนะเมนูวันนี้ก็ แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มใส่บวบนะ คนทำงานก็ทำไปนะถึงเวลาเราพักเราก็ต้องพักนะ
ถึงเวลาพักเราก็ต้องพักโอ้โหพูดเอาดี พูดเอาดีเสียตัวเนาะ
ระวังเด้อที่เก็บตัวแมงงอดใหญ่เด้อลุงนี้ฆ่าแมงงอดใหญ่ได้เมื่อเช้านะ ตูบักเอฟ
เนาะ
กามดำๆคือกระปูน
เดี๋ยวไถเนาะ
วู้รถไถวิ่ง อยู่หนทาง ผ้าก็ติด
มันไม่ติดอย่างนี้
ก็รอลุ้นกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องนะ เพราะว่า สวนนี้เราไม่ได้ปลูกมันเนาะ ปีที่แล้วเราปลูกข้าวนะ ว่ามันจะงามไหมนะ
งามเราใส่ขี้ไก่อยู่ปีกะ
ปีที่แล้ว80กระสอบ
ได้
ปีนี้อีกนะ เมื่อเช้าที่หว่านไป
ปีนี้อีกเมื่อเช้า
รถใครเข้ามา
ไม่รู้ หวยเราตัวไหนแม่
จ้าเคยแม่ก็ไม่จือเนาะ ยายหนิงบอกว่ารูด8วิ่ง8
อ๋อ รูดแปดวิ่งแปด
ก็ฝนก็ทำท่าจะตกนะ แต่มันก็ตกแหละ น้อยนึงนะพี่น้อง ลมแรงแรง
มีใครตัดนี่เนาะ
อีเบะ
ทำงานครับพี่น้องทำงาน ช่วงนี้ทำงานนะครับ ยัง
ยังไม่เต็ม
แปลกเนาะฝนตก แค่บ้าน กุกคอกับบ้านกุกตูมเนาะเฮ้ยไม่รู้
งอดใหญ่บ่เอ้ยเกือบแล้วมือนะเนาะ ถ้าต่อยมือนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้นอนทั้งคืนนะไม่งอด ฤดูนี้ฝนนะมันงอดก็จะเยอะนะมากับลำมัน
ปีนั้นตอดหำโอ้โห
ตอดนิ้วเท้าพี่น้องปีนั้นโอ้ยจนได้ลงมาจากสวน สมัยตอนที่ปลูกมันสำปะหลังยังไม่ได้ไปบ้านลุงพลเนาะ เลือดออกเลย
ไม่รู้เขาสบายดีหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้ดูเลย
โอ้ยยากเวียกยากงานเนาะเอาเวลาไหนดู วิ่งไปถ่ายคลิปกับย่าหนิง วิ่งออกมาทำงาน ใส่อีกพอดีหมดนะพ่อ
มันไม่ล้นบอ
ไม่ล้นแม่ใส่อะจนยัดไม่ลงนะ นู่นพระอาทิตย์พี่น้อง ยังอยู่ประมาณคืบหนึ่งนะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม อากาศร้อนอบอ้าว นี่เป็นลำมันที่เราแช่ไว้นะคะ
เราแช่ใส่กระสอบตามจะตื่น
มันแตกตา
แตกตาไป มันร้อนอบอ้าวดิ
ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ เจ็บคอมันเมื่อย มันร้อนอบอ้าวนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ป๊อด เจ้านั่งหมาแมงอะไรนั่นน่ะ น่ะ ที่เก้าอี้นั่นน่ะ
ไม่รู้
เบิ่งดูนั่นน่ะ
แมงโอ
ตัวบักเอฟ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ